ศึกมวยไทยมาราธอนวีโก้แชมป์และคาราวาน CPF สนามที่ 3 สดจากโรงยิมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีคู่แรก ทีมผู้บรรยายวันนี้คุณเชื้อชานิลการคุณ สุทธิพงศ์ วชิระรัตนวงศ์และผมชัยทัศน์สระธานนะครับ เราจะเฟ้นหาแชมป์สนามที่ 3 แต่วันนี้ คู่แรก โอ้โหครับบราซิลครับวิกเตอร์นุสเจอกับเพชรบุญชู บ่อปลาบุญชูครับ
เรามาฟังประวัติกันแบบรีบด่วนเลยครับฝ่ายแดงครับนักชกจากประเทศบราซิลวิกเตอร์นูส เจ้าของฉายาจอมเตะเมืองลูกหนังนะครับก็แม่เจ้าของตำแหน่งแชมป์ MMA ออเมริกาก็ถือว่าสุดยอดครับคนนี้
เจอกับของแข็งเลยนะครับนี่ดีกรี13เส้นเวทีมาตรฐานครองแชมป์มาแล้วทั้งสิ้นครับลูกศิษย์ของคุณสุรพล ประสิทธิพันธ์เสียต๋องเสียเรียมครับ เพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูขุนเข่าจากริมโขงจากอุดรธานี กระดูกดีกรีไม่ต้องพูดถึงคุณชัยทัศน์ครับ
อย่างที่คุณณัฐเดชได้เรียนกับท่านผู้ชมครับว่าไม่ทราบว่า วิกเตอร์นุสนั้น โชคดีหรือว่าโชคร้ายครับในวันนี้
เอาครับ เรื่องของหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงระฆัง พรสวรรค์อยู่ที่ไหนความมุมานะอยู่ที่ไหนครับเข็นออกมาให้ได้ครับโตโยต้ามาราธอนนี่ถือว่าเป็นต้นตำรับมวยไทย3ยกครับกับผลงานของเพชรยินดีเสียเนาครับ
ทันทีที่ ระฆังดังนั้นนักมวยจะสู้กันแบบ เต็มที่ชนิด 100%
อย่าประมาทนะครับเรื่องหมัดเท้าเข่าศอกเอาละครับประเคนใส่แล้วครับเพชรบุญชู
โอ้โหโดนศอกแล้วดู ผวาผวาแล้วนะครับวิกเตอร์นุช
แม่ใส่ไม่เลี้ยงครับเพชรบุญชูเจ้าเบนซ์นะครับชื่อดีเสียด้วยอ้าวเข็มขัดนิดรอบ ลำตัวเลยครับโอ้ยถีบสุดเลยครับ
จุกแล้วนะครับเริ่มอาการจุกหายใจไม่ทันแล้วครับ หายใจไม่ทันแล้วจบสั้นหรือเปล่าครับ
ก็เพื่อจะรักษาจำนวนยกให้น้อยที่สุดครับ ต้องชกกัน9ยกนะครับดูการกดคอลงมาครับกระแทกเข่าแต่ละเม็ด
ถ้าจบเร็วก็ได้พักนานครับโอ้
อารานุชกลางครับยังให้โอกาสครับ
ไม่นับ
ยังให้โอกาสอ้าวครับ
ผ่านได้ครับ ผ่านยกที่1ไปได้แต่ก็เกือบสะบักสะบอมครับดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารบริษัทฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ยกที่2รอดไหม
เราได้ชมนะครับคู่เปิดสนามถือว่ามา นำเอานักชกประวัติศาสตร์ของเมืองไทยครับเจ้าเพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูหรือว่า FA Group เจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยน13เส้นนะครับถือว่ามากที่สุดในประเทศนะปัจจุบันนี้
ไม่จบ
ผู้ชกของเขาก็ไม่ธรรมดาครับเป็นแชมป์ MMA ก็ถือว่าแม่ลีลาการต่อสู้นี่ น่ากลัวพอสมควรเพราะฉะนั้นดูครับยก2จะตั้งเกมได้ไหมครับวิกเตอร์นุส
โดนกระทุงแล้วนะครับกระทุงทั้งล่างสับทั้งข้างบน นับแล้วครับเข้ามุมกลาง
เจอ ศอกสั้นครับ
5 6 7 8 โดนนับแรก และ ต่อไปนี้นับหรือไม่ได้นับเลยครับ
ก็เพื่อจะ save ตัวเองครับเพชรบุญชูโอ้ยไหวไม่ไหวครับเรียบร้อยครับอารานุชกลางโบกมือแตกด้วยครับคุณชัยทัศน์หางคิ้วขวาครับ
ไม่ไหวครับ ไม่ได้นับ เลือดเลยครับคู่แรก
โอ้ชัดๆจากช่องเจ็ดสีครับ
แชมป์สนาม3ถึงเลือดแล้วครับคู่แรกและจบแค่นาทีครึ่ง โอ้โห นี่ครับความดุเดือดเข้มข้น ไฮไลท์มาครับ ท้ายที่สุดนะครับกรรมการก็ชูมือเลยครับ กรรมการชูมือให้เพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูหรือ FA Group นะครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในช่วงกลางยกที่2